สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วพ้อกับย่าจ๋าอีกแล้วจ้า ย่าจ๋าออกย่างออกจากห้างจ้าสิมาพาชมวิวข้างนอกจ้า สิมาพาชมวิวข้างนอกขึ้นบันไดข้างนอก จ้า นี่ถ้าย่างเข้าไปตึกทางในนี่ก็เป็นตึกของห้างจ้าแต่ย่าจ๋าสิบ่เข้าห้าง ย่าจ๋าสิพาชมวิวข้างนอกจ้า นี่แหละ เขาเจ้าสิเป็นตึกเป็น ตึกเป็นบ้านรอบรอบล้อมกับห้างจ้า ที่เหลียวเห็น เป็นตึกเป็นตึกเป็นแถวนั่นเป็นตึก14-15ชั้นเด้อจ้าอันสูงกว่าหมู่นั่น21ชั้นจ้านะ นี่ก็เป็นตึกเป็น เลเกนเฮดจ้าเขาเจ้าซื้อแพงจ้าแถวนี่ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ห้าง มันก็เลยต้องแพงแหมจ้า ผู้เขาเจ้าคนรวยมีเงินล่ะจ้าเขาเจ้ามาอยู่ได้ จ้าจ๋าสิพาย่างเบิ่งวิวบรรยากาศเนาะจ้าเนาะ พาย่างเบิ่งวิวบรรยากาศใกล้ๆห้างนี่ล่ะจ้า
Gud vad bra, finns det sådana att köpa?
อ่า <laughs> ได้ค่ะพอละ
Nej, ja men det är bra.
อ่า อ่า แล้วจ้าห้าง ผู้เฒ่าเพิ่นทักทายว่าเธอ ถ่ายรูปถ่ายนี่ฉันย่างผ่านบ่เป็นหยังแม่นบ่ฮะ นี่ล่ะจ้าอันนี้ก็เข้าในห้างแต่ว่าสิบ่เข้าในห้างจ้า สิย่างไปข้างนอกเอาวิวสวยๆงามๆอันนี้ก็เป็นหม้องสถานที่ที่นั่งพัก จ้า นี่จ้า อันนี้ก็เป็นparkering จอดรถ ก็ไปพุ่นก็เป็น ร้านออเซียนจ้าร้านเขาเจ้ามาขาย ร้านเขาเจ้าขายของจ้ะ Hallå la penna ramla. Det penna ramla också.
Förlåt? Tack.
Varsågoda.
Handla handla <laughs> Jag också. <laughs> อันนี้ก็เป็นร้านเฮ็ดกุญแจจ้าพวงกุญแจ อันนี้ก็ร้านเสริมสวย จ้า ก็มี เป็น lägenhet อยู่ข้างบนสิพาไปเบิ่ง วิวข้างหน้าอีกเนาะจ้าเนาะ <coughs> เขาเจ้าเฮ็ดแม่นเขาเจ้าสิเฮ็ดตึกเฮ็ดบ้านออกมาหลายปานใดก็บ่พอจำนวนคนอยู่เด้อจ้าแต่ปานนั้นเขาเจ้าก็จองไว้จนว่า อันนี้ก็เป็นร้านเขาเจ้าเฮ็ดเล็บ paint เล็บจ้านี่ นี่เป็นร้านที่ paint เล็บ ไผสิเฮ็ดลอดเล็บต่อเติมเล็บสวยๆงามๆก็มาเด้อจ้าเด้อนี่แต่เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดเล็บ นี่จ้า นี่ป้ายร้าน นี่จ้าอยู่ Frölunda torg เขาเจ้าก็ มีร้านมีเสริมสวย จ้ะเขาเจ้ามาก็มีหม้องจอดจักรยานก็ต้องมีโซ่มีอันนี้ใส่จั่งซี้ล่ะจ้าแต่พวกฝรั่งเขาเจ้ามันก็บ่แปลกเดะเขาเจ้ามักปั่นจักรยานจ้านี่ขนาดหนาวปานใดเขาเจ้าก็ยังปั่นอยู่ อันนี้ก็เป็นธนาคาร เยอบุกเกน ยอตบอย ยอตบอยเยอบุกเกนพัด นี่จ้าอันนี้ก็เป็นธนาคารและเป็นโรงจำนำจ้า เป็นโรงจำนำจ้านี่ เขาเจ้า จ้ามี โรงจำนำนี่ นี่บัดนี้สิพาเบิ่งวิวสวยๆเนาะจ้ะเนาะ นี่เพราะว่าเขาเจ้า นี่สร้างขึ้นใหม่เพิ่งสิเสร็จจ้ายังบ่ทันได้มีคนย้ายเข้า นี่อยู่ข้างล่างก็เป็น ถนนรถไฟเป็น เส้นทางของรถไฟจ้ะ นี่ล่ะจ้ะก็มา ตึกสวยๆงามๆจ้ะนี่ล่ะพามาเบิ่งวิวเนาะจ้ะเนาะ อยู่ข้างนอกที่ ย่าจ๋าพา มาชมวิวสวยๆงามๆนำกันจ้า อากาศมันเดี๋ยวนี้มันก็มืดเร็วเนาะจ้ะเนาะ เพิ่งสิบ่าย 2กว่าก็มืดแล้ว ขึ้นไปตึกเห็นตึกป้ายสีเหลืองๆนั่นเป็นห้องหนังสือแล้วก็เป็นโรงยิมเป็น หม้องห้องวัสดุเป็นสระว่ายน้ำจ้า พวกไปนั่งอ่านหนังสือเป็นพวกสระว่ายน้ำบอกเป็นโรงยิมของพวกกำลังกายจ้านี่รถไฟก็มาจ้ะอันนี้ถนนทางเส้นรถสปอร์หวาง ไปพุ่นละจ้ะ <coughs> สวยๆงามๆเขาเจ้าเฮ็ดขึ้นใหม่เฮ็ดตึกยังบ่ทันได้แล้วอยู่จ้าติดกับถนนรถไฟเลยเฮ็ดขึ้นหลายปานใดก็บ่พอคนเข้าคิวกันเป็นยังเต็มอยู่บ่ บ่พอจำนวนคนดอกจ้าคนมาหลายอีหลี โดยเฉพาะแฮ่งคนต่างชาติแฮ่งสิหลายกว่าไทบ้านเขาเจ้าอีกต่างหาก นี่ ตึกขาวๆนี่ก็อยู่บ่แม่นน้อยเด้อจ้านี่คนก็เลย เขตที่ชุมชนแต่เดี๋ยวนี้มันหนาวแน่ล่ะคนก็ยังบ่ค่อยอยากออกมาเท่าใดจ้ะ นี่ นี่ล่ะสิให้เบิ่งกับบรรยากาศจ้ะ เบิ่งนี่ผู้เฒ่าขนาดย้านมาแล้วก็พากันออกมา ยืนห่างๆกันคุยๆกันเขาเจ้า นี่คันเดินไปนี่ก็เป็นป้ายสถานีรถบัสจ้ะ ก็ไปหาป้ายรถบัส นี่จ้ะ Frölunda torg เข้า นี่จ้ะป้าย Frölunda torg นี่จ้ะ นี่ก็พามาเบิ่งดอกไม้อยู่ข้างล่างแต่ช่วงมันมีดอกไม้ก็ดอกไม้งามเด้อจ้าอยู่บันไดขึ้นไปข้างบน จ้ะดอกไม้ก็เบิดแล้วนี่ล่ะจ้ะ นี่เขต นี่ เข้าไปคันเข้าไปในประตูเข้าไปนี่ก็เข้าไปในห้างจ้ะแต่มื้อนี้ สิบ่เข้าไปอีกจ้า <laughs> เพราะว่าออกมาแล้วก็เลยสิบ่เข้าไปแต่ว่าก็มาเอาภาพบรรยากาศให้ เบิ่งแล้วก็ สิไปขึ้นรถบัสจ้า นี่ล่ะจ้าย่าจ๋าก็ให้มาให้เบิ่งของสวยๆงามๆในห้างหรือบริเวณ ไอ้วิว ของรอบๆห้าง Frölunda torg จ้า นี่เขาเจ้าสิ นี่ไอ้ ภาพของแต่ละ ภาพเขาเจ้าสิมาเบิ่งกันเฮามาเบิ่งอยู่แป้นตรงนี้จ้า นี่ นี่ล่ะจ้าพวกเครื่องสิไปซื้ออีหยังไสมันมีตรงร้านมีหยังขึ้นอยู่นี่จ้าผู้ใดจุดสนใจ เข้ามานี่ล่ะจ้าย่าจ๋าก็อธิบายบ่ชัดเจนดอก นี่จ้านี่ ต้นดอกไม้ ของสวยๆงามๆเขาเจ้า นะ นี่จ้างามคัก ดอกไม้งามจ้า นี่ล่ะจ้า นี่ล่ะจ้าย่าจ๋าก็สิจบ คลิปนี้อยู่ตรงนี้ล่ะจ้าเพียงเท่านี้ให้ผู้เฒ่าย่างออกมาเพิ่นจ้าเข้าไป ผู้เฒ่าอยู่นี่เขาเจ้าช่วยเหลือตัวเองจ้า นี่ล่ะจ้า นี่ผู้ใดได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้นำกันแล้วก็ย่าจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ